รุ่ง ฟอร์มกำลังร้อนแรงขึ้นมาครับมาเทียบกับรัศมีรุ่นพี่นะครับคุณพลเอกเมืองนนท์ นักชกสายเลือดมุสลิมนะครับก่อนหน้านั้นก็หนุ่มพังงาก็ใช่ครับ โอ้ยจิ้ม
โอ้โห โอ้โหแต่ว่าขุนพลในแข้งซ้ายดีเหลือเกิน
แข่งกว่ากันครับร่างกายจิตใจ
โอ้ยหมัดซ้ายครับย่อครับ
โอ้ยโอ
โอ้โห
้นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับประสบการณ์นะครับ
แลกเป็นแลกเจ็บเป็นเจ็บเลยครับ แค่จิ้มลำตัวครับ
เสียงเหมือนสีภรรยาสั่งอยู่ด้านล่างซ้ายแก้ดูฮุกซ้ายถูกต้องเลยครับยอดวิทยาครับสวยงามมาก อ่าครับ ยอด
เดินเข้ามาต้องระวังนะครับอาวุธจังหวะสองของยอดวิทยา โอ้โหฟันศอกขวาครับโดนเต็มๆ สถานการณ์บีบให้เดินครับ ต้องใช้ความสดกว่าให้เป็นประโยชน์
ทางด้านของขุนพลเอกเมืองนนท์ ดูยอดวิทยาครับโอ้โหดูครับรอจังหวะสอง
เบิร์นแข้งซ้ายมาครับอ้าวเกี่ยวไว้ครับคืนฮุกซ้ายเข้ามาครับแข้งซ้ายเริ่มทำงานแล้วครับโอ้ยหมัดซ้ายครับโดนเต็มๆเลยครับยอดวิทยา แต่ว่ายังทนได้
ยอดวิทยาโดนซ้ายหนักๆโดนซ้ายจิ้ม โดนซ้ายจิ้มโอ้ยหมุนเลยครับลูกนี้อ้าวครับ
แม่ต้องดูเลยครับสภาพร่างกายยอดวิทยาครับเรี่ยวแรงจะเป็นยังไงครับ เจอขุนยิงจะมีความมั่นใจกันเลยครับขุนพล นี่ครับหมัดหน้าก็เข้าครับ
พยายามจะแก้ดูฮุกซ้ายแต่ดูน้ำหนักทิศทางเริ่มจะมาอ้าแม่เพื่อให้เกมตื่นเต้นสนุกครับต้องเร่งครับทั้งคู่อ่าครับ
เอายังไงครับ
แต่ที่แน่ๆต้องออกแรงอีกนิดนึงโอ้ยเจอกระเด็นครับ
โอ้ย แม่เจอหมัดซ้ายครับ อ่าโตคืนเหมือนกันครับยอดดูในช่วงจังหวะจะถอย แม่แต่ว่าตอนนี้ครับไอ้ครับตอนนี้ดูเหมือนว่าคิดได้ทำไม่ได้ครับยอดวิทยา
อีกอย่าไปต้องไปเต้นกันครับสังเวียนนี้ คนเดินเปิดเกมจะมี
ยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์นะครับยอดวิทยา อ่าให้ครับตอนนี้จัดให้ โอ้ตั้งเข่ากันไว้เลยครับขุนพล ปลายยกแล้วครับ โอ้โหหมัดขวาลักต่อย ได้กันคนละแข้งครับ
น้ำเงิน
โอ้และเป็นยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับ เอาชนะคะแนนขุนพลเอกเมืองนนท์ไปได้ครับ